แต่มาดูเรื่องนี้กันก่อน คุณสมชายแสวงการโพสต์เมื่อสักครู่เรื่องการปราบมาเฟียสีเทาในเมืองไทย คุณสมชายตั้งข้อสงสัยว่ามันช้าไปไหม เขาก็ชื่นชมตำรวจสอบสวนกลางที่ไปลุยคดีสารวัตรสัว แต่ว่าคดีนายพลจอจานหรือมาเก๊า888น็อตและก็แทนไทยเนี่ยมันช้าไปไหมอ่ะนายกควรจะจี้ปปงปปชปปทสรรพากรให้สอบภาษีเส้นทางการเงินบัญชี แล้วฟันเจ้าหน้าที่รัฐที่เอี่ยว คือเรื่องสารวัตรสัวเนี่ยเร็ว คุณจิรภพภูริเดชแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยมันช้าหมดเลยอ่ะมันหายไปหมดจนทั้งบิ๊กก็หนีไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้มาดูคลิปบางช่วงบางตอนที่ชูวิทย์
อา ค่ะ ใช่ อาใช่ค่ะ
พูดถึงเศรษฐาทวีสินหนึ่งในแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยบางช่วงบางตอนที่แถลงเมื่อ3 มีนาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะชูวิทย์บอกว่าย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยเขาเล่าว่าโฉนดที่ดินที่ตัวเขาครอบครองด้านหลังโฉนดยังมีชื่อ เศรษฐาทวีสิน ซึ่งตัวเขาและเศรษฐาเนี่ยยังเคยมีโอกาสคุยกัน วันนี้เขากับเศรษฐาไม่มีอะไรกันเมื่อเศรษฐาอยากเติบโตในเส้นทางการเมืองก็ปล่อยเศรษฐาไปแต่ถ้าถามว่าเศรษฐามีแผลไหมชูวิทย์ตอบเลยว่ามีแน่และถ้าเอ่ยถึงคนสำคัญที่อยู่ข้างกายเศรษฐารับรองว่าวงการหุ้นขนลุกแน่นอน ชูวิทย์บอกว่าทีนี้ข้อมูลที่ชูวิทย์ออกมาเปิดเผยเนี่ยสังคมเลยถามว่าใครกันล่ะ ที่คนวงการหุ้นขนลุกแน่นอนจนกระทั่งคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ซึ่งเชี่ยวชาญวงการหุ้นมากนำเรื่องนี้มาเล่าในเจาะลึกทั่วไทยว่าตัวคุณดนัยเนี่ยได้เอกสารมาปึกหนึ่งจากทีมงานชูวิทย์เอกสารนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการครอบครองอาบอบนวดชื่อว่า The Lord ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น The Palace โดยคุณดนัยเล่าว่าเจ้าของเดิม The Lord คือบริษัท Seven Holiday มีนายกำพลวีระเทพสุพรหรือเสี่ยกำพลเจ้าของอาบอบนวดคนดังถือหุ้น 99% และเป็นผู้มีอำนาจทั้งหมดต่อมาเสี่ยกัมกับภรรยาถูกออกหมายจับในคดีค้ามนุษย์อยู่ระหว่างหลบหนีในเวลานี้แล้วขายหุ้นที่ถืออยู่ให้กับเปมิกาวีระเทพสุพรไปถือหุ้น 99% สกุลเดียวกันนะและมีธนพลวีระเทพสุกรลูกชายเสี่ยกัมเป็นผู้มีอำนาจ จากนั้นก็ขายกิจการไปให้กับ TRNC 415 ล้าน The Lord เนี่ยนะโดยมีกรวิทย์วาทยานนท์เป็นผู้ถือหุ้น 95% ลาเชนลีลพันธ์และนายกรวิทย์สวาทยานนท์เป็นผู้มีอำนาจ จากนั้น TRNC ได้กู้เงินจากบริษัทเกตสตรีท13 ล้านเหรียญ ซึ่งจดทะเบียนที่เกาะเคแมนและไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าใครเป็นเจ้าของ จากข้อมูลที่คุณดนัยนำมาวิเคราะห์ทำให้เกิดสังเกตได้หลายประเด็นว่าเสี่ยกำพลขายเดอะลอร์ดจริงหรือไม่เนื่องจากเป็นการขายหุ้นกันภายในครอบครัว แล้วให้ลูกชายถือหุ้นใหญ่และมีอำนาจในการตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียว ก่อนจะขายต่อให้กับ TRNC ซึ่งมีทุนจดทะเบียนเพียง200 ล้านรายชื่อแรกของผู้มีอำนาจคือลาเชนขีดเส้นใต้ลาเชนคนนี้คือใครทำไมมีสิทธิ์ในบริษัทนี้ทั้งที่ไม่มีหุ้นส่วนใน TRNC เลยแล้วบริษัทนี้ทำไมถึงกู้เงินบริษัทเกตสตรีท13 ล้านเหรียญที่เคแมนได้โดยเราไม่รู้เลยว่าเกตสตรีท13 ล้านเหรียญที่เคแมนนั้นใครเป็นเจ้าของ นอกจากนี้คุณดนัยยังเปิดเผยว่าผู้บริหารตลอดชุดใหม่น่ะเป็นการรวมหุ้นกันโดยแบ่งผู้ร่วมหุ้นออกไป3กลุ่ม 1. กลุ่มทอทงเป็นตัวแทนทุนไทยจีน ซึ่งทุนพนันเลยไทยจีน 2 กลุ่มจอโจอี้เป็นตัวแทนเจ้าของเดิมคือเสี่ยกำพลลูกๆและคนในครอบครัว 3 กลุ่มขอขงเบ้งซึ่งไม่ปรากฏชัดว่าไอ้ขอขงเบ้งเนี่ยเป็นใครคุณดนัยก็ถามว่าเซเว่นฮอลิเดย์ขายตลอดจริงไหมคือเสี่ยกำพลน่ะขายจริงหรือเปล่า TRNC เป็นของใครเกตสตรีทที่เคแมนเป็นของใคร อันนี้ก็ถามมานะเขาก็ถามไปใครช่วยหาคำตอบให้ฉันที
ค่ะ
จริงๆพี่ชูวิทย์พี่ก็พูดไปเลยปะ
ใช่
รำคาญ คือโฉนดที่ดินที่ด้านหลังโฉนดคือเคยมีคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นการซื้อขายโฉนดที่ดินชิ้นหนึ่ง ของครอบครัวนี้ก็จะมีแล้วก็โอนคือขายซื้อขาย
ค่ะอืม
อย่าให้พูดว่าชิ้นไหน เดี๋ยวยาว เพราะฉันรู้ว่าคนข้างกายเศรษฐาทวีสินที่วงการหุ้นขนลุกคือใครอย่าให้พูดเดี๋ยวยาว
อื้อฮือ
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวนี่เดี๋ยวให้พี่ต้อมคนรายการต่อจากเราพูด
อ้าว
พร้อมติดคุกไงเพราะพรุ่งนี้ฉันต้องไปศาลฉันไม่อยากมีคดีเพิ่มนะเดี๋ยวยาวญาติเยอะอัญชลีญาติเยอะ
ค่ะ ให้พี่ต้อมค้นเออ
เดี๋ยวให้พี่ต้อมพูดพี่ต้อมฮะเศรษฐาทวีสินทำไมมีชื่อในโฉนดหลังโฉนดเคยเป็นเจ้าของเดิมแล้วขายให้กับชูวิทย์จริงป่ะฮะ
อืม
อันนี้หนึ่งอันที่สอง ใครที่อยู่ข้างคุณเศรษฐาแล้วคนวงการหุ้นขนลุกสู้เลย
เออขงเบ้งอะคือใครเออ
ไม่ใช่ของไม่ของไม่
เออตัวอักษรขงเบ้งไม่ใช่อ้าว
ปอปาปอปาถามพี่ป้อมถามพี่ต้อม
เอาล่ะ ค่ะ
ปอปาคือใคร
อืม
ทำไมคนวงการหุ้นได้ยินชื่อแล้วต้องขนลุกขนพอง แล้วเขาเคยมีการเผาอะไรกันไหม
อืม
แล้วเขามีการหนีกันไหม
โอ้โฮ
หนีไปกี่ปีหนีไปอยู่ที่ไหนแล้วกลับมาแล้วยังแต่ตอนนี้ทำอะไร นะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ต้อมตอบรายการต่อไปโอ้ยคนนี้ก็ชอบตอบแล้วติดคุกได้ด้วยเพราะไม่เคยมีคดี
<chuckles> ค่ะ <chuckles>